สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านนิยายเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน ฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ แมปมาร์เก็ต ดอท คอม โดย search หานามปากกาพนัชกร ท่านก็จะเจอกับนิยายทุกเรื่องของพนัชกรนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ ตอนที่ สิบเอ็ด อดีตที่ยากจะลืม ในนิยายเสียงเรื่องบ่วงดวงใจซาตาน วันรุ่งขึ้น ภูรดารีสอร์ทก็ได้มีโอกาสได้รับสายตรงจากคณิต พี่ชายของคณิน เจ้าของรีสอร์ท พ่วงตำแหน่งผู้จัดการด้วยอีกหนึ่ง ซึ่งโทรมาบอกพนักงานหน้า front ให้เตรียมห้องวิวดีที่สุดให้กับแขกชื่อทอน ดังนั้นในตอนสายทางแม่บ้านจึงวุ่นวายกันพอสมควร ในการเตรียมสิ่งพิเศษให้กับแขกที่กำลังจะมาในบ่ายวันนี้ รวินาเดินตรวจงานจากห้องพักโซนตึกเสร็จในตอนสาย และได้ยินว่าวันนี้จะมีแขกพิเศษมาพักที่เรือนพัก ชื่อเรือนกาสลอง เธอจึงตัดสินใจค่อยๆเดินไปที่นั่นเพื่อช่วยตรวจตราทุกอย่าง ช่วยคณิน ซึ่งช่วงเช้าวันนี้คณินไปประชุมรับงานที่ต้องร่วมกับทางราชการ เรื่องการออกร้านในงานกาชาดประจำปี ณ ศาลากลางจังหวัด และเมื่อตอนที่รวินาไปถึง ทุกอย่างก็เกือบจะเรียบร้อยหมดแล้ว หญิงสาวจึงได้แค่ช่วยเปลี่ยนผ้าผูกม่านสีใหม่ เมื่อมองว่าอีกสีน่าจะสวยกว่า และเขียนการ์ดต้อนรับวางไว้บนเตียงที่ปูไว้อย่างสวยงาม โดยมีผ้าขนหนูพับเป็นรูปช้างหมอบไว้คู่หนึ่ง ห้องนี้เรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันเถอะจ้ะ วันนี้คนน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าวีคเอนที่ผ่านมา ยังไงก็ช่วยดูของใช้ในห้องพักให้ดีนะจ๊ะ แขกโซนตึกชอบขอเพิ่มบ่อยๆใช่ไหม ค่ะ คุณน้ำ แม่บ้านกลอยใจตอบรับ ถ้าของในรถขาดก็รีบไปเบิกนะ จะได้ไม่ฉุกละหุก จากนั้นรวินาก็แยกตัวกลับไปที่สำนักงาน เพื่อดูงานด้านเอกสารต่อไป และเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงเศษ ก็ถึงเวลาที่แขกพิเศษเดินทางมาถึง เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม สูงยาว ผิวขาวราวกับดาราเกาหลี ในสายตาของสาวๆ พนักงานที่กำลังทำงานอยู่แถวนั้น มองกันตาลอย ฝันกลางวันกันไปเป็นแถบๆ อยากจะเข้าไปซบไหล่ เพราะว่าอยากได้แฟนหล่อแบบนี้ แต่น่าเสียดายที่ชายหนุ่มคนนี้กลับไม่สนใจอะไรเลย นอกจากมองไปรอบๆ ราวกับต้องการจะมองหาใคร หรือว่ามองหาอะไรอยู่นั่นเอง เอ่อ คุณทรคะ ประทานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณทรกำลังมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ทางเราจะได้จัดการให้ค่ะ ชุลีพรเอ่ยขึ้น ชุลีพรพนักงานต้อนรับถามลูกค้าพิเศษในวันนี้ ชุลีพรพนักงานต้อนรับถามลูกค้าพิเศษในวันนี้เมื่อเห็นสีหน้ากังวลใจจากเขาขณะที่พยายามมองหาอะไรอยู่ไม่ได้หาอะไรเป็นพิเศษหรอกครับทางคุณคณิตได้แจ้งมาหรือเปล่าครับว่าผมจะมาขอพบคุณคณินผู้จัดการรีสอร์ททอนปฏิเสธความช่วยเหลือก่อนที่จะบอกสิ่งที่ตนต้องการให้อีกฝ่ายทราบและทราบว่าคณินจะเข้ามาตอนสี่โมงเย็นโดยขอเลี้ยงมื้อเย็นต้อนรับเขาที่ห้องอาหารชื่อดังของรีสอร์ทด้วย ทอนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้าไปพักผ่อนที่เรือนกาสลองที่จัดไว้ให้เขาเป็นพิเศษในขณะที่เขานั่งอยู่บนรถกอล์ฟโดยมีพนักงานขับไปยังที่พักนั้นทอนไม่รู้เลยว่าเขาคลาดกับคนที่เป็นเหตุผลให้เขาต้องมาพักที่นี่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นราวินาเข้ามาสอบถามถึงแขกพิเศษที่เป็นเพื่อนของพี่ชายคณินที่เพิ่งได้รับแจ้งว่าชายหนุ่มมาถึงก่อนเวลาเพราะเธอได้รับมอบหมายจากคณินให้รอต้อนรับแทนเขาราวินารู้สึกตกใจเกรงว่าแขกพิเศษจะรู้สึกไม่พอใจที่ไม่เจอใครเลยเธอจึงตัดสินใจติดต่อทางห้องอาหารที่กำลังจะนำน้ำอัญชันสูตรพิเศษไปเสิร์ฟเป็น welcome drink ที่เรือนกาสลองว่าเธอต้องการจะไปพร้อมกับพนักงานชุดนั้นเพื่อขอโทษเขาไม่นานรวินาและพนักงานเสิร์ฟก็ไปถึงที่หมายโดยรถกอล์ฟดัดแปลงพิเศษเพื่อขนส่งอาหารภายในรีสอร์ทรวินาเป็นฝ่ายเคาะประตูไม่กี่อึดใจแขกพิเศษก็เปิดประตูออกคนทั้งสองถึงกับนิ่งงันไปเพราะคาดไม่ถึงว่าจะเจออีกฝ่ายในเวลาที่ไม่ได้ตั้งตัวอย่างนี้โดยเฉพาะทอนเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายอยู่ในชุดคลุมท้องเขาถึงกับพูดไม่ออกเหมือนเลือดในกายกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วกับความจริงที่ได้ประจักษ์อยู่ตรงหน้าคุณคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่านั่นคือประโยคแรกที่ทอนเอ่ยถามอีกคนขึ้นหลังจากที่เขานั่งคุยกับเธอที่ม้านั่งสวยในสวนข้างๆเรือนการสลองนั่นเองก็ตามอัตภาพค่ะรวินาที่ยังคงไม่กล้าสบตาเขาเสียงตอบเบาๆเธอรู้สึกอายที่ต้องมาเจอเขาในสภาพนี้อุตส่าห์ปฏิเสธไมตรีจากเขาทุกอย่างแต่สุดท้ายเธอกลับมาท้องไม่มีพ่อเสียอย่างนั้นน่าขันนักเชียวคุณท้องอยู่อย่างนี้คงไม่สบายเท่าไหร่หรอกมันควรที่จะได้รับรู้เรื่องนี้ทอนบอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่บ่งบอกอารมณ์รวินาสะดุดใจกับคำว่ามันที่ทอนเอ่ยขึ้นแต่เธอไม่ต้องเอ่ยถามทอนก็ชิงบอกเสียก่อนไอ้คนระยำรามินวัชรพินิจมันเป็นพ่อของลูกคุณใช่ไหมคุณทอน ราวินาอึ้งไป ก่อนที่น้ำตาของเธอจะค่อยๆไหล โดยที่ไม่มีเสียงสะอื้น มันเป็นเพื่อนผมเอง ไอ้เจ้าของบริษัทที่คุณไปสมัครงานนั่นแหละ มันมายอมรับกับผมเองว่าเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน มัน มันทำอะไรกับคุณเอาไว้ พอเถอะค่ะคุณทร มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันเป็นความโชคร้ายของฉันเอง ผู้ชายคนนั้น เขาก็รับเคราะห์ไปด้วย ไม่มีใครตั้งใจ ให้เรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ ฉันจะไม่ไปทำงานที่นั่นเด็ดขาด ส่วนคุณ ฉันขอโทษ ถ้าที่ผ่านมาฉันทำให้คุณผิดหวัง โกรธ หรือเสียหน้า ในวันนี้ถือซะว่าสิ่งที่คุณเห็นมันคือบทลงโทษที่ฉันได้รับในสิ่งที่ฉันทำไว้กับคุณเถอะนะคะ ราวินาปาดน้ำตาออกจากแก้ม ก่อนจะลุกเดินหนีไป แต่ทอนคว้าแขนเธอเอาไว้ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาซ้ำเติมคุณนะ วินนี่ ผมแค่อยากจะมาถามความจริงจากคุณ แต่ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่ามันคงเป็นเรื่องบังเอิญ คุณกับไอเรไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าตอนนี้เรื่องมันเปลี่ยนไปแล้ว คุณ คุณท้องกับไอเร มัน มันควรจะรับผิดชอบ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ คุณควรจะได้รู้เรื่องนี้ว่า ฉัน ฉันก็ไม่ใช่ฝ่ายเสียหายสักทีเดียว หลังจากคืนนั้น ฉันก็ขอเงินเขา แลกกับสิ่งที่ฉันเสียไป เพื่อเอาเงินมารักษาป้า ป้าฉันเป็นมะเร็ง ฉันจนปัญญาไม่รู้จะหาเงินมาจากที่ไหน มัน มันถึงจะพอค่ารักษาพยาบาล แต่พอป้าฉันตาย ฉันก็เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่เพื่อลืมทุกอย่าง ระหว่างฉันกับเขา เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว เรื่องของฉันกับผู้ชายคนนั้น มันเริ่มด้วยอุบัติเหตุ แล้วมันก็จบลงด้วยการแลกเปลี่ยน เมื่อฉันไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ฉันก็ต้องออกมาจากชีวิตเขาเงียบๆ ก็เท่านั้นเอง ราวินาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรู้สึกละอายใจที่สุดในชีวิต ถ้าทำได้ เธอจะขอตายเลยตอนนี้ จะได้ไม่ต้องเห็นสายตาของทอนที่มองอย่างหยามหมิ่นเธอ แต่มารหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ยิ่งได้ฟังเรื่องราวจากปากของราวินา ทอนยิ่งรู้สึกสงสารชีวิตของเธอยิ่งขึ้น เขารู้ว่าราวินาค่อนข้างยากจน จึงต้องทำงานส่งเสียตัวเองเรียน แต่เธอก็เลือกเดินทางที่ดีมาตลอด ไม่ว่าใครจะเสนออะไรก็ตาม แม้แต่เขาเองที่เคยเสนอไมตรีคบเธอแบบคนรัก ราวินาก็ไม่สน แต่คงเป็นเพราะโชคร้ายของเธอนั่นแหละ ที่ทำให้ราวินาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ แต่ยังไงมันก็ควรต้องรู้ ไอเรมันต้องรับผิดชอบ แววตาของชายหนุ่มกร้าวขึ้น เมื่อนึกถึงอดีตเพื่อนรักอย่างรามิน อย่าเลยค่ะ ฉันกราบละค่ะ ราวินาทรุดลงจะกราบเขา แต่ทอนรั้งเธอไว้ก่อน อย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะคะ ฉันรักชีวิตที่นี่ แล้วก็ไม่ต้องการจะเสียความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ไป ฉันกับทุกคนปรับตัวได้แล้ว ฉันคิดว่าตัวเองไม่เดือดร้อนที่จะต้องอยู่ที่นี่ไปจนตาย ฉันมีงาน ฉันมีเพื่อน ฉันมีบ้านอยู่ และที่สำคัญที่นี่เป็นบ้านเกิดของฉัน ขอเถอะค่ะ เราสองคนขออยู่ที่นี่เงียบๆ ไม่ขอไปวุ่นวายกับใครอีกนะคะ นะคะ ฉันขอร้อง ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของหญิงสาวนั้นทำให้ทอนรู้สึกเวทนายิ่งนัก เขาทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาต่อสู้ คำร้องขอ เช่นคนหมดหนทางของราวินาได้ ชายหนุ่มจึงดึงเธอเข้ามากอดปลอบ ราวินาไม่ขืนตัวออก เพราะเธอกำลังรู้สึกขาดที่พึ่ง และรู้ดีว่าทอนไม่มีเจตนาล่วงเกิน เป็นนานกว่าที่รวินาจะหยุดร้อง น่าแปลกใจที่อ้อมกอดของชายผู้เคยแสดงออกว่าเขาชอบเธอ มันให้ความอบอุ่น ราวกับว่าอ้อมกอดของพ่อของพี่ชาย จนเธอไม่อยากจะขยับหนีไปไหน ผมจะไม่บอกมัน แต่ผมขอ ขอให้ผมช่วยดูแลคุณได้ไหม วินนี่ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร คุณต้องบอกผม ทอนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รวินาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เพราะเขาเอาตัวเองไปพัวพันกับชีวิตของเธอ จึงมีคนอื่นๆตามมา ทั้งแม่เขาที่ขอให้รามินตามสืบประวัติเธอ ทั้งรามินที่เอาอคติกับผู้หญิงคนอื่นๆในชีวิตของเขามาคิดเหมารวมว่าเธออาจจะเป็นอีกคนที่สูบเงินทองจากเขาจนมันเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น ราวินาอึ้งไป เพราะไม่รู้จะตอบอย่างไรดี แต่ในที่สุดเอาเป็นว่าฉันอยากอยู่ที่นี่และยังไม่คิดที่จะไปที่ไหนแล้วกันนะคะ เพราะในอนาคตฉันไม่รู้ว่ามันอาจจำเป็นที่จะต้องไป ผมสัญญาว่าจะไม่บอกใคร คุณจะได้มีชีวิตที่สงบสงบอยู่ที่นี่ รับปากกับผมสิ รวินาพยักหน้าในที่สุด ทอนจึงยิ้มออกมาได้ จากนั้นรวินาจึงขอตัวกลับไปทำงานต่อ โดยมีทอนที่จะต้องไปรอพบกับคณิน เดินไปด้วยกันที่ห้องอาหารของรีสอร์ท เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่รวินาเข้ามาทำงานแล้ว เธอก็ได้รับคำบอกกล่าว ให้เข้าพบกับคณินทันทีที่ห้องทำงานของเขา ทันทีที่รวินาไปถึง คณินก็นั่งรอเธออยู่แล้ว มีคนบอกว่าคุณอยากพบน้ำ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ คณินเชิญเธอนั่ง ก่อนจะบอก ผมพบคุณทรเมื่อเย็นนี้ ผมเลี้ยงต้อนรับเขา ในฐานะแขกพิเศษของรีสอร์ท รวินานิ่งไป หลังจากได้ยินคำบอกเล่าจากชายหนุ่ม คณินสังเกตเห็นหน้าซีดขาวของเธอด้วยความสงสาร คุณทรเขาบอกผมว่าเขาเป็นเพื่อนกับคุณ เขาบอกว่าเขาอาจจะต้องมาที่นี่บ่อยๆ คนตรงหน้าเขาไม่ตอบ เธอเอาแต่นั่งนิ่ง ผมขอถามคุณคำเดียว เขาเป็นพ่อของเจ้าตัวเล็กหรือเปล่า ในใจของคณิน ภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่ ด้วยเหตุอันใดนั้น เขารู้ดี ไม่ใช่ค่ะ คุณทรกับฉัน เราเป็นเพื่อนกัน แค่เพื่อนเท่านั้นเองค่ะ เขาแค่สงสัยว่าฉันไปอยู่ไหนมา แล้วบังเอิญมาเจอฉันที่นี่ ก็เท่านั้นเองค่ะ งั้นคุณคงไม่ขัด หากเขาจะมาหาคุณบ่อยๆ ถ้าเขามาในฐานะแขกของรีสอร์ท น้ำคงห้ามไม่ได้ค่ะ เกรงแต่คุณคณินจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมค่ะ ผมคงจะดูใช้งานคุณหนักไป คุณธรถึงได้เสนอตัวมาดูแลคุณ คณินบอกยิ้มยิ้ม แต่รวินาไม่ว่าอะไร คณินจึงจำใจปล่อยเธอกลับไปทำงาน ท้ายเมื่อรวินาออกมาจากห้องทำงานของเขา คณินก็กลับมาอยู่ในห้องคำนึงของตัวเอง เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาที่มีต่อรวินาเมื่อแรกเจอ มันควรจะจางหายไป เมื่อรู้ว่าเธอไม่ใช่คนตัวเปล่า แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น คนที่ดูออกแต่แรกก็คือเพ็ญจันทร์แม่นมของเขา ซึ่งนางก็คอยเตือนเจ้านายน้อย ซึ่งเปรียบเสมือนลูกของตัวเอง ด้วยความเป็นห่วงและหวังดี คุณน้ำเนี่ยฟังฟังดู นอกจากจะสวยนิสัยดี และยังมีความสามารถอีกนะคะ เสียดาย เธอไม่โชคดีเรื่องคู่เลย แถมยังมาท้องไส้เสียอย่างนี้ แม่เพนรู้นะคะ ว่าคุณคีนคิดยังไงกับเธอ แต่ถ้าคุณคีนเป็นลูกแท้ๆของแม่เพน แม่เพนจะไม่ติเลยค่ะ ถ้าคุณคีนจะแต่งกับคุณน้ำมาเป็นสะใภ้ แต่คุณคีนเป็นทายาทของครอบครัวที่มีเชื้อมีสาย ครอบครัวยังต้องพบปะกับคนในสังคม จะไม่สนคำคน ในเมื่อธุรกิจเชื้อเครือก็ออกใหญ่โต อีกอย่างคุณหนูของแม่เพน คุณแม่ของคุณคีน ก็คงจะไม่ยอมแน่แท้ ใช่ แม่ของเขาคงไม่ยอมแน่ ในเมื่อคณินนั้นมีเชื้อสายทั้งทางบิดา ซึ่งเป็นเจ้าทางเหนือ นามสกุลเดิม พิงควงศ์และจากทางมารดา ซึ่งเป็นตระกูลคหบดีใหญ่อย่างพนิชพงศ์แต่ความรู้สึกของคนเรามันห้ามได้ด้วยความเหมาะสมของฐานะทางสังคมกระนั้นหรือ คณินค้านหัวชนฝาเลยทีเดียว เพราะแม้ว่าเขาจะพยายามห้ามใจตัวเองเท่าไหร่ แต่มันไม่เคยสำเร็จเลย ไม่ว่าจะพยายามออกไปติดต่องานข้างนอก หลบหน้าหลบตา หรือพยายามทำตัวเย็นชา เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้อง แต่เขาไม่เคยถอนใจจากเธอไปได้เลย มันแปลกเหลือเกิน ทั้งที่คิดว่าใจของเขาตายไปนานแล้ว ตั้งแต่รักครั้งเก่า มันฝากพิษร้าย ไว้ให้เจ็บปวดหนักหนา กว่าจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ ความรู้สึกมันกลับยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งเขารู้ว่ามีอีกคนที่จะตามมาห่วงใยรวินา อีกคนด้วย คณินยิ่งรู้สึกห่วงเขา แต่อีกใจก็คิดได้ว่ารวินาไม่มีท่าทีให้ความสำคัญกับทอนจนผิดสังเกต เขาจึงโล่งใจไปเปราะหนึ่ง แต่อย่างไรก็คงต้องเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าว กลัวจะเข้าตำรา น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน แม้ตอนนี้รวินาจะยังไม่มีท่าทีว่าจะรับไมตรีจากเขาก็ตาม แต่มันคงจะดีกว่า หากหัวใจหินของเธอจะถูกกร่อนลงด้วยความรักจากเขา ไม่ใช่คนอื่น จบตอนที่ สิบเอ็ด ค่ะ อดีตที่ยากจะลืมในนิยายเสียงเรื่อง บ่วงดวงใจซาตาน อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ